วันนี้เราจะมาเล่น spyfall ก่อนจะไปดูอย่าลืมติดตามช่อง Kongsin Channel
เราจะมาถ่าย เราจะมาเล่น spyfall กัน
เข้าช่องนั้น
มา เริ่มใบคนแรกมา
ยูทูบเบอร์
ฮะ
ยูทูบเบอร์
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 เป็นช่องช่องหนึ่ง
ไม่ช่องช่องหนึ่ง
ช่อง ช่อง
เป็นช่องโอเค
เป็นช่องใน YouTube ที่กำลังเปิดตัว
มาโหวต มาโหวต
ยังกว้างอยู่มันเป็นยูทูบหมดเลยอ่ะไม่น่ามี
จะโหวตข้ามไหม
ข้าม
ข้ามสองคน
ข้ามสี่
ข้ามสี่คนมาไปต่อไปต่อ
มันไม่ข้าม
ไปต่อไปต่อ
เฉลยแล้วเนี่ย
เอ้ยเซนเซอร์ตืด Channel
เป็นช่องจาก ห้องนี้
เป็นช่องที่กำลังสร้างตัวเดี๋ยวก็ดังละ
เดี๋ยวก็ดัง
กำลังจะมีบริษัท
ที่กำลังจะมีบริษัท
เคยเดินทางไกลในคลิปแล้ว
เคยดูทางไกล
เดินทางไกล
เดินทางไกล
แบบในนี้
มาโหวต
ในนี้
โหวต
กูอะไรคงศิลป์ กูว่าคงศิลป์ เอ้ยกูว่าไอ้สรวิทย์
มาใครโหวตสรวิทย์ยกมือ <laughs> สรวิทย์ตายออกมา ไม่มันไม่ได้เป็น
จบละไอ้
เอ้ยมานี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่ นี่คนตาย ต้องนั่งนี่ มาไปต่อไปต่อ
มิสเตอร์บีท
มิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีท
มิสเตอร์
มิสเตอร์อัครเดชเนี่ย เป็นช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตาม30 กว่า
ได้แรงบันดาลใจมาจากไมมิดนิด
โลโก้ช่องมีสีส้ม
โอเค
เขาหัวจัดเต็มๆเลยทุกอย่าง
สีส้มเหรอเจ้าคุณไม่มีนะเว้ยสีส้มไม่มีมีแต่สีฟ้าเจ้าคุณหัวเจ้าคุณหัวเจ้าคุณหัวเจ้าคุณ
ใครโหวตเจ้าคุณยกมือ
ตอนนี้ spy รู้คำ
เจ้าคุณออกมา ไม่ได้เป็น เหลือ3คนละ เหลือ3หน่อ
เฮ้ยแล้วมึงโหวต
มาไปต่อไปต่อ
เลย
ช่องนี่ มีช่องไอช่องในสวนพึกถ่ายคลิปในสวนพึก
เป็นช่องที่กำลัง จะ collab กับแมมเมเนสเร็วๆนี้ เออ
เป็นช่องที่จะไปหาไมเมนในวันเสาร์วันที่14
ก๊อปกูก๊อปกู
เฮ้ย
มันก๊อปกูมันกูมัน
ใครนะ บวชภูไม่ได้เป็น
ไอ้โลเป็นไอ้เหี้ย
ตะวันได้คำว่าอะไร
ไม่เป็นแน่
อะไรวะได้แล้ว
My minute
สำหรับวันนี้มาเล่น spy fall ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า